พูดไม่เกินห้านาทีเนาะ
เอ๊ะจริงเหรอ
เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะวันนี้เรามีเพื่อนที่ดีจากเครือข่าย ผู้ป่วยนะฮะกลุ่ม เอช ไอ วี จริงๆก็รู้จักกันมา แล้วก็พ่อแอดนะรู้จักกันมาสี่ ยี่สิบกว่าปีแล้วปรบมือให้แขกสองท่านด้วย แล้วที่ไม่พูดมากเนี่ยเพราะว่าคุณหมอบรรพชาพูดหมดแล้วนะครับ ก็ปรบมือคุณหมอด้วยนะครับ สรุป รู้หรือยังว่าเรามีดีอะไร เดี๋ยวต้องคุยกันนะประเด็นนี้นะ กลุ่มออทิสติกมีจุดอะไรที่ที่เราทำงานได้ชัดเจนแล้ว ฮับสามร้อยแห่งขององค์รวมเนี่ย ของเราไม่ถึงสามร้อย แต่ของเรามีเท่าไหร่ ไปตอบตัวเองนะ ไม่ใช่สิบห้านะ มากกว่าสิบห้าอีก เดี๋ยวตอนแบ่งกลุ่มคิดให้ดี ถ้าจะทำองค์รวมเนี่ย เขาเริ่มจากโรงพยาบาลชุมชนใช่ไหม ของเราจะเริ่มตรงไหน จริงๆเรามีคำตอบอยู่แล้วล่ะ แต่ละแห่งเริ่มไม่เหมือนกัน ศรีราชาปทุมนะ ปทุมก็เริ่มจากโรงพยาบาลจังหวัดใช่ไหม ที่มันทำงานร่วมมือกัน เราลืมบางอย่างไป เพราะว่าบางแห่งเชื่อม บางแห่งไม่เชื่อม ตาราง สิบห้า จังหวัดเนี่ย มีต้องหลายข้อ บางแห่งได้ห้า บางแห่งได้แปด กลับไปทำให้มันเต็มทั้งหมดได้ไหม อันนั้นคือโจทย์ที่แนวคิดขององค์รวม เมื่อกี้ผมถามทาง กลุ่มของ ผู้ติดเชื้อเนี่ย ของคุณนารีเนี่ยว่าตกลงใช้งบประมาณที่ไหน เขาบอกใช้ vertical program ของสปสช vertical program ก็คือสปสชใหญ่อะยัง back up อยู่ แล้วให้เป็นโครงการลงมา เป็น project base ตั้งแต่ปี สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นะ ผมจำไม่ผิดผมก็อยู่ในวงนั้นด้วยแหละ แล้ว แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนกลุ่มนั้นเขาไปได้แรงเนาะ ไปได้ดี เราก็อยากได้บ้างแต่เราเข้าไม่ได้ เราก็เลยมาหาช่องเข้าคนละช่องกัน ก็คือมาอาศัยพม.เรามาทำกฎหมายคนพิการ อย่าลืมนะว่าเราเป็นองค์กรแรกที่ไปร่วมเขียนพรบคนพิการ เราเป็นคนตั้งให้เกิดกรมพกในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย มีสิทธิมีอะไรต่างๆมากมายที่เราจะทำ เพราะฉะนั้นเรามาดูจุดแข็ง เรามาดูจุดที่เครือข่ายเขาแข็ง แล้วมา merge กัน เพราะฉะนั้นเราจะไปต่อกับสปสชยังไงนะ เหล่านี้มันมีหน่วยร่วมบริการ ตามระบบหลักประกันอยู่เนี่ยมันยังไม่ถึงเราหรอก นะ เพราะว่าถ้าเรารอนี่อีกห้าปี ผมตอนนี้ผมมาเป็นประธานกลุ่มเปราะบางของอปสขกทม หมอสุวิทย์โยนโจทย์มาเริ่มเลยมา ให้ว่าอยู่นั่งตรงนี้เราอยู่ต้องทำให้สำเร็จใน กรุงเทพมหานคร เพราะกรุงเทพมหานครเนี่ยมีประชากร กลุ่มเปราะบางประมาณ สองแสน คน กลุ่มเราก็อยู่ในนั้นด้วย เรามีเด็กออทิสติกในกรุงเทพประมาณสัก สี่ห้าพัน คน แต่ยังไม่เปิดเผยตัวอีกเยอะแยะเลยนะเป็นการบ้านที่ต้องมาคิด อันที่สองเนี่ยที่ต้องคิดต่อที่พ่อแอดพูดเนี่ย ผม ผมรู้จักพ่อแอด ผมไปดูเขาที่มพกนะ แล้วตอนนั้นหมอประพจน์อยู่ด้วยนะ เราก็รู้จักกันเนาะ ตอนนั้นของเราเพิ่งเริ่มต้นนะ เราก็ทำชมรมผู้ปกครอง เราทำสมาคมมาแรกๆเราก็เน้น empowerment empowerment อบรมพัฒนา พอเราไปเห็นกลุ่มทางนี้เขาทำงานเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราโชคดีกว่าเขาเยอะเลยนะ เพราะลูกเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือมากๆเลย แล้วก็เขาก็ทำงานภายใต้มูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะ ผมก็เลยกลับมาตั้งมูลนิธิออทิสติกไง ผมตั้ง สี่เก้า ผมไปดูไปตั้งแต่ สี่เจ็ด สี่แปด เราไปดูแล้วเรากลับมาคิดว่าเราจะสร้างกลไกอะไรนะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นประเภทอิสระชน คือไม่อยู่ใต้ใคร เพราะนั้นเราถึงสร้างองค์กรออทิสติกมาได้ไง นั้นนี่คือจุดแข็งใช่ไหม แล้วเราจะแข็งอีกไหม หรือเราจะแตก ต้องถามนะ จะแข็งหรือจะอ่อน ถ้าถ้าแตกเมื่อไหร่ก็อ่อนทันที เพราะนั้นจุดที่แวะพูดเนี่ย เขาพัฒนาไป เขาไปดูงานที่ อาดิเลสมา ต้องขอบคุณนะที่เขาไปกันสองคน เขาแบ่งให้ผมไปคนหนึ่ง อ่า ให้ผมได้ไปคนหนึ่งนะ แต่เราก็ได้ไปเรียนรู้ว่าว่าโอ้ยวิธีคิดของที่นู่นเนี่ย เขาทำเป็นผู้ Service Provider เขาก็เอามาใช้ที่ประเทศไทย ถามว่าออทิสติกทำยัง ทำมานานแล้ว แต่ไม่ได้บอก แต่ทำเฉพาะจุด เฉพาะจุดที่ที่เราคิดว่าจำเป็นต้องทำ เพราะถ้าเราปล่อยอันนี้ออกไปหมดเนี่ย มันก็จะเกิดความโกลาหลวุ่นวาย เพราะคนทำต้องมั่นคงจริงๆ ต้องโปร่งใสจริงๆ ต้องมีอุดมการณ์จริงๆ ไม่ใช่ทำเพื่อหาประโยชน์ อันนี้คือจุดระวังนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาคิดคือว่าบ้านพิทักษ์เนี่ย สี่รูปแบบนะ คุณหมอบอกว่ารูปแบบที่หนึ่งไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ แต่ก็จำเป็นต้องมี เพราะว่าไม่งั้นเราจะจ้างข้าราชการมาทำไม อันนี้พูดขอโทษนะ เขากินเงินเดือน ความมั่นคงเขาสูงมาก มีทุกอย่างถ้าเขาจะทำ เพราะฉะนั้นในยุทธศาสตร์ที่สอง มาตรการที่แปด เขียนไว้ห้าแห่งเนี่ยคือของรัฐนะครับ ไม่ได้เขียนเอกชนนะครับ เอกชนจะมีมากกว่าห้าแห่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาพัฒนาศูนย์ของพม.เนี่ยให้ทำเรื่องนี้เชิงลึกได้ยังไง แล้วเราคงไม่ปล่อยให้เขาทำโดดเดี่ยว เราจะต้องไปเสียบปลั๊กอินยังไง เหมือนที่ทาง เอช ไอ วี ไปเสียบปลั๊กอินกับโรงพยาบาลชุมชน เหมือนที่พ่อแอดไปเสียบกับภาคธุรกิจนะ ซึ่งวันนี้ผมได้ไอเดียอีกอันหนึ่งคือเราเราใช้ช่องว่างกฎหมายมาทำงานเนี่ยอันตรายเมื่อกี้ยังบอกเลย เพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมรู้หมดละ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำกฎหมายใหม่ ทั้ง สามสามสามห้า ทั้งกฎหมายเรื่องสวัสดิการ รัฐสวัสดิการ ถามว่ามีกฎหมายกี่ฉบับที่เอื้อให้ทำบ้านพิทักษ์ในชุมชนได้เนี่ย ถามนักกฎหมายพม.ไม่รู้ แต่ผมเห็นแล้วมีสามฉบับ แล้วเราไปแตะแค่ฉบับเดียว เมื่อกี้พูดถึงคนไร้ที่พึ่ง มีพรบคนไร้ที่พึ่ง พรบสุขภาพจิตก็มี พรบส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็มี เราอาจจะต้องมีทีมหนึ่งมาคิดสังเคราะห์ว่า แล้วอนุบัญญัติที่มันจำเป็นต้องทำเนี่ย กฎหมายนี้ต้องทำไม่ทำ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ มีเรื่องปฏิบัติด้วยนะครับ แล้วเราไม่ได้ไปฟ้องเจ้าหน้าที่นะ แต่เราจะฟ้องคนที่บริหารนั่นแหละ เพราะคุณนั่งบริหารแล้วคุณไม่ทำอ่ะ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องมาคิดเชิงระบบนะฮะ ที่จะ support ให้เกิดงบประมาณที่จะทำงานด้วยกัน ถ้าเราบอกว่าเราใช้ สามสิบห้า แล้วมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย เราใช้ สามสิบสี่ เลย สามสิบสี่ คือกองทุนนะครับ กองทุนเนี่ยต้องมีฟังก์ชันในในการสนับสนุน respite care หรือบ้านพิทักษ์ในชุมชน อาจารย์มาโมดไป defend มาแล้วนี่ ได้หลักการมาแล้ว เหลือเหลือรายละเอียดที่เราต้องมาช่วยกันจิ้มเพราะฉะนั้นแพทย์มาขบวนรถเราได้นะ เพราะว่าเพราะว่าที่เราทำไม่ได้ทำเชื่อมเฉพาะออทิสติกนะ เรากำลังทำให้กับเด็กพิการทุกคนที่เขามีภาวะความต้องการจะเป็นพิเศษ high need หรือขนาดสูง เราทิ้งใครไม่ได้อะเพราะฉะนั้นถ้าเรารวมกันหลายเครือข่ายเนี่ย พลังมันจะเกิดเพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มเราเลิกที่จะเดินไปคนละถนนแล้ว เรามาถนนเส้นเดียวกันดีกว่า แล้วก็สร้างระบบระเบียบเหล่านี้ขึ้นมา แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะไปลงที่ชุมชน เพราะฉะนั้นความยากความที่เราไปคุยกันที่น่านเนาะปีก่อนนู้น มีผู้ใหญ่ในระดับจังหวัดท่านหนึ่งซึ่งบริหารจังหวัดอยู่นะพูดกับผมว่าฝากอาจารย์เรื่องเดียวเลย ถ้าอาจารย์ทำได้เนี่ยพวกผมก็พร้อมทำทำให้ยังไงให้ท้องถิ่นเนี่ย มีอำนาจในการทำเรื่องนี้อย่างเต็มรูปแบบโดยไม่ผิดกฎหมาย มันจะเหมือนที่ออสเตรเลียที่รัฐบาลท้องถิ่นเขา support ศูนย์ของอาดิเรสที่เราไปดู แล้วเขาก็จัดให้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเอกชนช่วยกันทำอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็มันจะมีบริการหลากหลายเป็นร้อยเรื่องเลย แล้วบางบริการก็ต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยนะ อันนี้เป็นเรื่องหลักธรรมดา เพราะว่ามันมันอยู่ดีๆมันจะให้ทุกระบบรับผิดชอบทุกเรื่องเนี่ย มันไม่น่าจะได้ทั้งหมด มันก็ต้องมีส่วนไหน เราออกจากบ้านจะขึ้นรถเมล์เนี่ย เรายังต้องคิดเลยว่าเราจะขึ้นคันไหน ปรับอากาศหรือไม่ปรับอากาศถูกไหมฮะงั้นตอนนี้มันต้องมาคิดละเอียด เพราะฉะนั้นเราต้องมาเอ็กซเรย์แล้วก็เจาะลึกลงไป เพราะในผังที่จะคุยกันบ่ายเนี่ย ผมอยากให้เอาตารางที่คุณหมอทำประเมิน สิบห้า แห่งเนี่ย เอาหัวข้อเหล่านั้นมาถก แล้วเอาความเห็นจากสองท่านเนี่ย ศูนย์องค์รวมเนี่ยเป็นเป้าเราแล้วนะ เราจะทำแนวเดียวกับศูนย์องค์รวม แล้วเดี๋ยวเราจะไปขอศึกษาว่าศูนย์องค์รวมเนี่ยไปต่อกับโรงพยาบาลชุมชนได้ยังไง มีระบบไหนที่เชื่อมต่อได้บ้าง แล้วอะไรที่เป็น service ที่เด็กเราต้องการในระดับชุมชนบ้าง คลินิกพัฒนาการก็อาจจะมีก็อาจจะมีพยาบาล ไม่ใช่อยู่ดีๆไปนัดพบเนี่ยเนี่ย ไม่รู้จะพูดว่าไง ไปอ้างชื่อผม นัดพบปลัดกระทรวงสาธารณสุข แล้วผมจะนัดจริงๆเขาไม่ให้พบอะเพราะเขาหมั่นไส้อะ ผมยังไม่ได้ไปคุยอะไรเขาเลยนะ คือคุณไปพร้อมกับความว่างเปล่าแล้วเขาเสนออะ คุณต้องไปพร้อมสมอง คุณดูอยู่ผมรู้
ไม่อัดวิดีโอ
ไปกรมสมอง นะแล้วไปเสนอ แล้วไปทำระบบนะแล้วก็ไปดูกันว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
<laughs> จะไม่รู้นึกว่าหนูไลฟ์สด
ต้องทำอะไรบ้าง กระทรวงพมเนี่ยจะทำอะไรบ้างแล้วเราจะทำอะไรบ้างท้องถิ่นจะทำอะไรบ้างแล้วเราก็มา merge กันนั้นสิ่งวันนี้กับพรุ่งนี้ที่ต้องคิดเนี่ยต้องได้หนึ่งแผ่นออกมา แผ่นเดียวนี่แหละที่จะนำเสนอต่อไปเราจะเลิกพูดถึงไอ้กลไกหลักอะไรละเราจะพูดถึง flagship หนึ่งแผ่นนี่แหละ เรื่องบ้านพิทักษ์ เรื่อง respite care รูปแบบของบริการอาจจะมีหลายแบบก็ได้มันไม่จำเป็นต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงบางเวลาก็ได้นะ เสริมพลังอะไรก็ได้ training ก็ได้ทุกวันนี้ในชมรมพวกเราเนี่ยเป็นศูนย์บริการทั่วไปอยู่แล้วเนี่ยหลายจังหวัด แล้วดีใจด้วยหลายจังหวัดมาตรฐานก็ผ่านแล้วใช่ไหมเห็นโชว์คะแนนกันเก้าสิบบ้างโอ้โหเห็นแล้วยังถามเจ้าหน้าที่สมาคมสมาคมได้เท่าไหร่วะ ถ้าต่ำกว่าเขานี่อายไปเลยแต่ข่าวล่าสุดสมาคมก็ดีมากนะครับ จะได้ไม่น้อยหน้าเขานะมูลนิธิก็ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดีมากนี่ตกงานกันเป็นแถวเลยรับรองนะเพราะว่ามันมันรับไม่ได้ไงเราเป็นต้นน้ำแล้วเรายังทำไม่ได้อย่างนั้นน่ะนะแต่ถามว่าจริงๆแล้วซีเรียสไหมมาตรฐานองค์กรเนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้น นะที่จะทำงานต่อไปแล้วมันก็เป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานที่ทำให้รัฐเขาเชื่อว่า พร้อมที่จะจ่ายงบประมาณให้เราทำงานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแวบเรื่องกฎหมายมาตราต่างๆนะเรื่องอนุบัญญัติเรื่องระบบสนับสนุนเรื่องเงินทุนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคุยไปเลยทีเดียวเลยนะพร้อมกับสิบห้าเรื่องที่คุณหมอเขาทำตารางไว้ในในตารางเมื่อกี้เนี่ยเราออกมาแล้วผมคิดว่าเราทำได้นะใช้เวลาพอดีแล้วนะก็คงให้ไปทานข้าวแล้วเดี๋ยวกลับมาผมอยู่ด้วยนะคืนนี้ถ้าใครสน